ใส่แผ่นก็ทำแป๊บเดียว5 นาที
แต่วันละ
ที่ไหนคะ ถ้าเกิดจะไปตรวจนะคะ
ต้องการลึกขนาดนั้นไหม
สารแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เคยมีเรื่องราวอะไรมาก่อน
มัน
เดี๋ยวเอาโต๊ะออกมาหน้า
เสียงดังๆหน่อย กว่าจะทราบข้อมูล ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวท่านก่อนที่ท่านจะมา
คือเบื้องต้นถ้า
กระดูก แปดหลัก
ด่วนที่สุด
ทำเรื่องเข้าไปเลย
มีหลากหลาย ใช่ไหมไม่ใช่รุ่นเดียว
หมดยัง
คนตัวใหญ่
ปุ้งจ๋าหมดยังลูก
หมดแล้วหมดแล้วก็คือชุดนี้ชุด
โอเค ลองนะ ไม่เป็นไรใครไม่กล้า
ถ้าให้ไก่มาด้วย
ก็อย่างขวาเนี่ยไม่รู้อ่ะ นี่งงบุญเรืองอันนี้นี่อะไรฮะพูดถึง
ขอยืม
น่าสนใจ ไปแล้วผมติดงาน ที่จังหวัดนี้จังหวัด
นะฮะ ทางเราได้รับมอบหมายจากผอ.สำนักศิลปากรที่6สุโขทัย แล้วก็มาดูในเบื้องต้นว่า พิษณุโลกแล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชน ของคนเมือง
เป็นรูปหน้าสิ อันนั้นตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วก็เป็นของ ที่ เรียนเป็นลักษณะเลียนแบบ
ราหู
ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ เจอบ่อยๆก็เจอช่วงสมัยทวารวดี แต่ว่าก็ยังอะไรมากไม่ได้ เฉพาะชิ้นนี้